ช่วงนี้ได้เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ของเรารวมจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ทำให้ชาวลาวที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยใช้ชีวิตอยู่กันอย่างยากลำบากซึ่งในสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ไร้วีแววความช่วยเหลือจากคนไทยและกู้ภัยไทยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านๆมาเพราะความปากเสียของคนลาวกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อข่าวในคลิปกันครับซึ่งยูทูบเบอร์คนนี้ได้กล่าวว่า ชาวสปปลาวสุดช้ำผลกรรมที่เคยทำไว้กับคนไทยเริ่มตามสนองล่าสุดน้ำท่วมนครหลวงเวียงจันทร์แม้แต่เศษเงินก็ไม่มีวี่แววว่าคนไทยจะบริจาคไปช่วยเหลือรวมไปถึงกู้ภัยไทยก็ไม่มีวี่แววว่าจะข้ามฝั่งไปช่วยเหลือเหมือนอย่างเคยภายหลังที่ถูกชาวเน็ตลาวหาว่าเสือกตอนที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งก่อนซึ่งยูทูบเบอร์ลาวยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า นับตั้งแต่ก้าวสู่เดือนกรกฎาคมในปี2024ประเทศลาวก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่กินเวลาหลายชั่วโมงจนทำให้น้ำระบายไม่ทันทำให้เกิดมีน้ำท่วมขังโดยเฉพาะพื้นที่เส้นทางหนองแต่งหนองเหนียวสีไข่เขตสีโคตบองนะครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของสอปป,อปอลาวส่งผลกระทบต่อการสัญจรของยานพาหนะ และผู้คนที่ต้องสัญจรไปมาอย่างลำบากยากเข็นบางเส้นทางแม้แต่รถจนกก็แทบจะสัญจรไปมาไม่ได้เพราะระดับน้ำที่สูงจนเกือบจะมิดหลังคารถโดยในขณะนี้มีหลายครอบครัวในนครหลวงเวียงจันทร์ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังเพราะในวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาฝนก็ได้ตกลงมาเป็นระยะระยะทั้งวัน แถมระดับน้ำแม่น้ำโขงในเขตสีโคตบองนครหลวงเวียงจันทร์ระดับน้ำเพิ่มขึ้นที่ระดับ5.3เมตรนอกจากนี้ยังมีจุดอันตรายพื้นที่ใกล้ถนนเลขที่13ใต้ที่เป็นเส้นทางสายหลักที่เชื่อมระหว่างภาคกลางและภาคใต้ของสอปป,ปลาวซึ่งบางช่วงของบริเวณสองข้างทางก็มีน้ำท่วมสูงจนเกือบจะท่วมชั้นสองของบ้านเรือนประชาชนซึ่งในระหว่างวันที่1ถึงวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีรูปภาพรวมถึงคลิปวิดีโอสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศลาวปรากฏออกมาในสื่อโซเชียลเป็นจำนวนมากและยูทูบเบอร์ลาวคนนี้ยังได้กล่าวอีกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในสปปลาวในครั้งนี้ไม่มีวี่แววความช่วยเหลือจากประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปรวมถึงมูลนิธิต่างๆก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคเพื่อระดมเงินมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวลาวเหมือนอย่างแต่ก่อน นอกจากนั้นยังไร้วีแววความช่วยเหลือจากทางด้านกู้ภัยไทยที่ไม่มีความเคลื่อนไหวต่อเหตุการณ์น้าท่วมในประเทศลาวเลยแม้แต่น้อยซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อตอนปี2023หรือเมื่อประมาณ10เดือนที่แล้วมีกู้ภัยไทยมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ําท่วมอยู่ที่แขวงคําม่วนประเทศลาวแล้วถูกชาวลาวกลุ่มหนึ่งหาว่าพวกเขาเสือกดังนั้นในเหตุการณ์น้ําท่วมลาวในครั้งนี้ กู้ภัยไทยเลยขอบายไม่เอาแล้วกับคนลาวและเมื่อได้ยินว่าคนลาวปากดีแบบนั้นทางด้านคนไทยที่เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปพวกเขาจึงไม่เปิดรับบริจาคและไม่ไปช่วยเหลือคนลาวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในทุกๆก,กรณีเช่นเดียวกันกันกบกู้ภัยไทยแม้แต่เศษผ้าขี้ริ้วหรือคราบขี้ใครที่ติดอยู่ในเสื้อชูชีพคนลาวก็อาจจะไม่ได้รับจากประเทศไทยไปอีกนานแสนนาน ตราบใดที่กลุ่มคนที่เกลียดชังประเทศไทยยังคงดำรงอยู่ก็จริงอยู่ว่าคนลาวที่เกลียดประเทศไทยและบอกว่ากู้ภัยไทยเสือกหรือว่าเสนอหน้ามาช่วยนั้นจะเป็นเพียงกลุ่มคนจำนวนน้อย แต่มันก็จะได้ใจคนไทยเป็นอย่างมากถ้าหากว่าชาวเน็ตลาวที่มีศิลธรรมและจริยธรรมจะไม่ให้ที่ยืนคนลาวที่เกลียดไทยและเมื่อเวลาที่พบเจอความที่เห็นของคนลาวกลุ่มดังกล่าวในโลกออนไลน์ที่เห็นว่ามันไม่เหมาะไม่สมควรก็ควรช่วยกันปกป้องคนไทยรวมถึงประเทศไทยไม่ส่งเสริมหรือเข้าข้างหรือว่าเห็นดีเห็นงามไปกับคนลาวกลุ่มนั้น เพียงเท่านี้ก็คงเพียงพอซึ่งหากว่าพวกเราทุกคนช่วยกันก็มีความเป็นไปได้สูงที่ความช่วยเหลือจากคนไทยจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปประทามอีกครั้งทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นต่อข่าวนี้กันครับโดยคอมเมนต์แรกได้เข้ามากล่าวว่ากรุงเทพก็ท่วมรถลอยตามน้ําเหมือนกันชนบุรีก็ท่วมต้องช่วยเหลือชาติเดียวกันก่อนมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยรวยแล้วพัฒนาแล้วคนไทยคงไม่ต้องไปช่วยหรอกแอดไม่ต้องบอกให้คนลาวปรับตัวอะไรเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากไม่อยากช่วยต่างคนต่างอยู่ดีแล้วทำมาค้าขายก็ทำไปแต่เรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับว่ารัฐบาลฉลาดสงสัยลาวอยู่ได้คนไทยไม่ต้องเป็นห่วงลาวรวยแล้ว มาต่อกันที่ความที่เห็นต่อมาครับแค่ฝนตกหนักน้ำเอ่อรอระบายไม่ได้ท่วมขังนานแค่นี้ก็ต้องให้คนอื่นไปช่วยพึ่งพาตัวเองไม่ได้หรือไงเวลาราวลำบากมีแต่ไทยช่วยเหลือพอช่วยแล้วก็ดา่าใส่ร้ายป้ายสีพี่จีนพี่เวียดบอกเป็นพี่น้องกันไม่เห็นแม้แต่เงาเวลาราวลำบากมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับคือไม่รู้ว่าจะไปช่วยในฐานะอะไร ประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ใช่เป็นเพียงประเทศอ้อมข้างพี่น้องก็ไม่ใช่เพราะตัดขาดกันมา49ปีแล้วคอมเมนต์คนต่อมาครับนี่แค่การเตือนเท่านั้นนะครับจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอลนิโยลานิยาในปี2024-2025ถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะโดนผลกระทบหนักทุกประเทศเขาเตรียมการรับมือหมดเช่น ตุนสเสบียงอาหารความพร้อมบรรเทาสาธารณาภัยและอุปกรณ์กู้ภัยอินเดียบังคลาเทศเวียดนามแม้แต่กัมพูชางดส่งออกข้าวหรือส่งน้อยลงอินโดนีเซียขอซื้อข้าวล่วงหน้าจากไทยเพื่อการนี้สปปลาวรัฐบาลลาวไม่มีการพูดถึงไม่มีการเตรียมการอะไรเลยคือรอญาตแจ้งความช่วยเหลือล้าอย่างเดียวใช่ไหมพ่อจะครับเมื่อพวกคุณไม่ชอบเราก็ต่างคนต่างอยู่ ประเทศคุณเจริญและพัฒนาแล้วอย่ามายุ่งกับประเทศกําลังพัฒนาเลยครับแล้วอย่ามาเรียกร้องมนุษยธรรมอะไรอีกล่ะมันใช้ไม่ได้กับคนในละคุณเข้าใจนะครับคอมเมนต์คนต่อมาครับรอถ้าไอจีน้ไอเวียดมาช่วยเด้อใจเย็นๆไว้คอมเมนต์ต่อมาครับไม่ช่วยคะ่ะด่าดไทยตลอดเลยไทยเราก็ท่วมความคิดเห็นต่อมาครับเราควรจะช่วยตัวเองได้แล้ว พึ่งตัวเองจะดีกว่าเด้อจะได้มีการดิ้นรนเพื่อพัฒนาไงละ่ะเอาใจช่วยความคิดเห็นคนต่อมาครับคนลาวนี่เขาใช้ส่วนไหนของร่างกายคิดคนจีนคนเวียดตัดไม้ไปขายพอมีปัญหามาขอให้คนไทยไปช่วยทำไมไม่ไปขอคนที่สร้างปัญหาให้มาช่วยความคิดเห็นคนต่อมาครับไม่เข้าใจจิตใจของเขาเลยนะคิดได้เนาะคนอื่นมาช่วยแก้ทุกข์ให้เรา แทนที่จะกล่าวขอบคุณกลับบอกว่าเสือกมาเองไม่ได้ขอร้องเออทำไมจิตใจมันดำมืดขนาดนี้หมดคำจะพูดเลยซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีผู้เข้ามาตอบกลับว่ามันเป็นคนจำพวกมีอคติครับถ้ามีอคติอยู่ในใจแล้วมองอะไรไม่เห็นหรอกครับมันขาดสติความคิดเห็นต่อมาได้มาตอบกลับคอมเมนต์คนก่อนหน้านี้ว่าคนไม่เห็นคุณค่าของน้ำใจที่หยิบยื่นให้แถมพูดไม่ดีใส่ ก็สมควรแล้วล่ะครับและความคิดเห็นต่อมาก็ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นคนก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันว่าถ้าไม่อยากให้ช่วยก็แทนที่จะบอกว่าไม่เป็นไรเราช่วยตัวเองได้หมามันยังไม่กัดคนที่เอาอาหารให้นี่จุดจุด,จ,ด,จ,ดจุดกว่าหมามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับคนภาครัฐเลาาเขาไม่อยากให้เข้าไปยุ่งเขากลัวเสียหน้าซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีอีกคนเข้ามาตอบกลับว่าก็เพราเป็นเช่นนั้นแหละ คนลาวถึงต้องรับกรรมที่พักและรัฐก,ก่อขึ้นเป็นมรดกกรรมรูปแบบหนึ่งความคิดเห็นต่อมาครับขนาดรถกู้ภัยไปช่วยแท้ๆยังเก็บเงินเขาแล้ก็ไม่ได้รับความสะดวกความคิดเห็นคนต่อมาครับเงินที่ลาวกู้ไทยไปสร้างถนน,<ห><ใ>นถ,ถนน,นถถยังไม่ได้สร้างเลยสักทีสรุปว่าเงินที่กู้ไปไม่ได้สร้างชาติแต่เอาไปสร้างครอบครัวพวกรัฐบาลลาวนี่เองมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ สมัยก่อนคิดว่าลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องเด๋ยวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนความคิดแล้วเพราะคนลาวไม่เคยคิดแม้แต่เสี้ยววินาทีว่าคนไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องงั้นก็ทางใครทางมันครับความคิดเห็นต่อมาครับล่าสุดแม่ค้าขายหมูแดดเดียวหากินในไทยดูถูกคนไทยนะจะให้ช่วยยังไงคนไทยจนซื้อของเงินผ่อนคนลาวซื้อของเงินสดคนจนจะกล้าช่วยคนรวยอย่างไรละท่าน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับคงมีชาติเดียวในโลกที่เกิดอุทกภัยและมีคนมาช่วยแล้วไปด่าเขาแม้แต่ญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่พัฒนาขั้นสุดเขายังต้องขอความช่วยเหลือเลยแสดงให้เห็นว่าคนในประเทศนี้จะเป็นคนนิสัยอย่างไรคอมเมนต์คนต่อมาครับนิสัยคนไทยถ้าได้รักก็รักหมดใจถ้าได้เกลียดแล้วเกลียดเข้ากระดูกดำ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้ครับขอชื่นชมคนไทยที่รักษามารยาทที่ดีไม่เสือกเรื่องของคนอื่นจบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่